อ่ะ พี่เลี้ยง เห็นนั่งเศร้าคนเดียวมานานแล้ว อกหักเหรอ
ก็ไม่เชิงหรอกพี่ แค่ช็อกกับความจริงบางอย่างอะ ไอเราก็คิดว่าหนีหน้าเราเพราะว่า ข้ามโลกมาเหมือนกัน ที่ไหนได้ แค่ชอบไปเทส
เฮ้ย เมาปะเนี่ย พูดอะไรวะงงไปหมดแล้วอะ
นั่นดิพี่ โทษทีครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม่ง แม่งเอ้ย
มึงขอเพลงไหมล่ะเผื่อฟังแล้วมันจะดีขึ้นอ่ะเอาปะลองดูลองดู
ถึงทุกคน ผมชื่อทะเล ตอนที่ทุกคนได้อ่านจดหมายนี้ ผมคงหมดหวังกับโลกเดิมแล้ว ลาก่อนสำหรับทุกอย่าง
นี่ชื่อเพลงเหรอวะ ทำไมมันยาวขนาดนี้
พี่ป้องเฮล
อ้าวพวกมึงเออมาพอดีเลยเอ๊ะมานี่ มึงมาดูเพื่อนมึงก่อนเนี่ยมาช่วยปลอบมันหน่อยท่าทางไม่ไหวแล้วเนี่ย
ปอบอะไร
อะไรมึงอะ
ดูดิโอ้ย โอ้ยทันนู่นเลย ยังไงมาโน่นแล้ว
มันใช่ทันแน่วะ
ก็มันนั่นแหละ
แต่ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรนะเว้ยแม่งขี้เก๊กกว่าเดิมอีก นะ
เออ
ดูดิ
กว่าจะกลับมาได้นะทัน เฮ้ยเวทีว่างพอดีและกีตาร์มึงก็วางไว้อยู่ที่เดิมด้วยมึงขึ้นไปร้องเลย เออ มึงเล่นหายไปเป็นเดือนรู้ไหมกูคิดถึงเสียงเพลงที่ของมึงขนาดไหน ไป
บนโลกนี้มีคนเป็นล้านคน ทุกคนมีเป็นล้านใจ ฉันก็ไม่ใช่ใครก็แค่คนหนึ่ง โลกเราดูช่างกว้างใหญ่ท้องฟ้า
ไอ้ทำร้องเพลงเพราะตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ไอ้เรื่องร้องเพลงเพราะอ่ะ กูว่าอย่าพึ่ง กูแค่สงสัยว่า เพลงเนี้ยเพลงใครวะ กูไม่เคยได้ยินเลย เฮ้ยหรือมันแต่งเอง
ไปการที่เรานั้นได้พบกันที่บนโลกนี้ ก็ไม่รู้จะพูดมันอย่างไร แต่หมดทั้งหัวใจที่ฉันมี ฉันเชื่อว่าสิ่งนี้
คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกัน คือเรื่องมหัศจรรย์ที่ฉันได้รักเธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด ที่ฉันเคยได้เจอโอ้เธอ คือเรื่องมหัศจรรย์
เฮ้ยเฮ้ย